สวัสดีทุกท่านนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถใช้งานได้ราคาไม่แพงเจ้าของเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Optra เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี สองพันหก นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เดิมๆ คันนี้ใช้น้ำมันล้วน ภายในสะอาดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ มีเพลงฟังแถมจอสองดิน ภาษีไม่ขาดนะครับ รถคันนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เบอร์โทรลิงก์โปรไฟล์ผู้ขายจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ แต่ผมเช็คมาบ้างแล้วครับว่าเจ้าของเป็นคนขายรถจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปผู้ขายกันนะครับ
Test หน่อยนะครับ เป็น Chev Optra ราคาราคาจักรยาน ตอนแรกปั๊มคลัตช์รั่วนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับใช้ได้แล้วนะครับ นิ่มๆครับแอร์เย็น เพลงมีฟังครับภาษีหกหกครับ กันแดดกันฝนได้นะครับ กระจกใช้ได้หมดสี่บานนะครับ แต่ดังครับแต่ดัง ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ฉีดน้ำฝนใช้ได้นะครับปัดน้ำฝนใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้ เผื่อใครหาใช้เนาะรถ ราคานี้ครับช่วงล่างไม่ดังนะครับช่วงล่างดีด้วยคันนี้ โอเคประมาณนี้ครับ